ทุกคน เป็ดย่างฮ่องเต้หากกำลังดูดวลเพลงชิงทุนไปด้วยในห้องโรงแรมแกรนนะฮะแกรนอะไรนึกจำได้ยังแกรนพฤกษาสิริทุกคนเนี่ยวัดหลวงพ่อรวยดูสิคะเหลืองอร่ามตอนเย็นๆประมาณ 6:30 นดูสิทุกคนว่านกบินพอดีเลยทุกคน สวยมากเลยนะ บายพาสดูสิภูเขาทุกคนบายพาสจะอยู่ตรง สระบุรีบายพาสค่ายอดิศรตรงนี้โอ้ยตายแล้วดูทุกคน สวยงามมากทุกคน นี่ฮะ ถ้าเกิดเราลงนู้นหาโลตัสเห็นไหม นู้นโลตัสเขียวๆนี่จุดนี้เลยที่ผมลงตรงนั้นถูกไหมฮะแล้วก็เดินเป็นรูปตัวยูมาไม่นึกว่าจะเจอวัดพระธาตุเชิงเขาทุกคนแล้วก็เพื่อจะเดินหานี่ฮะแกรน พฤกษาสิริเนี่ยทุกคนป้ายอยู่ข้างล่างทางเข้าแต่เราเดินเข้าซอยเทศบาล1เข้าตรงนี้ฮะเข้าตรงนี้นะฮะนั่นฮะ ดูสิสวยมากเลย โลตัสเห็นไหม ตรงนั้นนะฮะป้ายโลตัส ถูกไหมฮะแล้วก็ขับมา เรามาจากปากช่องไงวันนี้เนี่ยฮะสวยงามมากเดี๋ยวไปกินเป็ดย่างฮ่องเต้กันต่อซึ่งจะอยู่เยื้องๆกับบขสนะเป็ดย่างฮ่องเต้แล้วก็จะกินไอ้นี่ฮะชาลาเต้ชาเขียวอร่อยมากของเจ๊แพรหน้าโลตัสหน้า KFC Big C โลตัสตรงบขสเลยทุกคนนี่ฮะ โอ้ยนี่ฮะชาเขียวทุกคนอยู่ตรงนี้ชาเขียวลาเต้ นะฮะ ชาเขียวลาเต้จะอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวเรากินนะทุกคน ข้าวหน้าเป็ดเรากินไปแล้วไงอันนี้เรามาต่อด้วยเกี๊ยวหน้าเป็ดเกี๊ยวเป็ดย่างทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ จ้า กีตาร์ได้แชมป์73สมัยจ้ะทุกคนนี่ฮะเราเชียร์น้องเขามาหมุนวงล้อจะได้เท่าไหร่จ้า อร่อยมาก อร่อย น้ำซุปก็โคตรอร่อย ตกลงคำขวัญจังหวัดสระบุรีใครจำได้ยัง มีคำว่างามอร่าม ทุ่งทานตะวันด้วยนะ ตอนแรกก็นึกว่าลพบุรี ต้องสระบุรีค่ะ แล้วเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่อยู่ลพบุรีหรอทุกคนทำไมเป็นคำขวัญในสระบุรีด้วยอ่ะ มันกิน2จังหวัดเหรอ ใช่ไหม ก็ พระพุทธบาทลือค่า เมืองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไง อยู่ตรงสระบุรีทำไมลพบุรีก็ป่าสักนะ ทุกคนหาคำตอบให้หน่อย แต่ที่แน่ๆคือ อร่อยมากค่ะ จากปากช่องมา เรานั่งรถตู้มาจากปากช่องมาลงตรงโลตัส แล้วเดินมา เราไม่ได้เข้าบายพาสไง เดินมาด้านหลังโลตัสเข้าเมืองสุดบรรทัดนะฮะ แล้วก็หาทางมาวัดเชิงเขามาเรื่อยๆ ก็ไม่นึกว่าวัดเชิงเขาก็คือวัดของหลวง วัดที่หลวงพ่อรวยปาสาธิโก อยู่ที่นี่ทุกคน ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากเป็นที่แบบเกจิอาจารย์ที่คนเขาแบบหลวงพ่อรวยไง ชื่อรวยเนี่ยเป็นมงคล คนก็ศรัทธาเรื่องเขาไปใหญ่เลยทุกคน อร่อยมาก นี่ฮะลาเต้ ของเจ๊แพร อร่อยมาก ปกติไม่กินกาแฟนะ เจอลาเต้เจ๊แพรหน้าบขส.แล้วสระบุรีเลิศมากค่ะ ชาเขียวก็เลิศ เลิศไปหมดทุกคน เนี่ย อร่อยมาก